กินคนเดียวเดินคนเดียวฉันคนเดียวไม่มีใคร จะไปไหนจะใกล้ไกลฉันก็ไปแค่ลำพังฉันคนเดียวไม่มีใครเคียงข้างความอ้างว้างเหมือนมันเริ่มเกาะกิน หัวใจ เอง นอนคนเดียวคุยคนเดียวเพียงคนเดียวไม่มีเธอ อยากจะเจอมองหน้าเธอได้แต่เพ้อแค่ลำพังฉันต้องกลายเป็นเหมือนกับคนขาดขาดคนให้คอยโซพยายามอิง หัวใจ เพราะว่าห่างมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจว่าฉันรักเธอมากเท่าไรหมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจมีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ
ฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ
ตอนมีเธอฉันหัวเราะฉันได้ยินเสียงหัวใจ มันเป็นรัวฉันไม่กลัวไม่ว่าเจอเรื่องอะไรฉันเพิ่งรู้เพราะมีเธอเคียงข้างการเดินทางของฉันจึงอบอุ่น หัวใจ เพราะว่าห่างมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจว่าฉันรักเธอมากเท่าไรหมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจมีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ
ฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ
สวัสดีค่ะ ครูอัญชนาสุภากุจาค่ะ ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นม หกทับสิบห้า ค่ะ ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมานะคะ ครูก็ดีใจมากที่ได้เป็นที่ปรึกษาห้องนี้ค่ะ ก็ห้องนี้ไม่เคยทำให้ครูรู้สึกว่าหนักใจอะไรเลยนะคะ จากวันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ ครูรู้สึกว่าพวกเราโตขึ้นนะ ครูชอบเวลาที่พวกเราทำกิจกรรมกันแบบตั้งใจอ่ะ ไม่รู้ว่า พวกเรารู้ตัวกันหรือเปล่าว่า จริงๆแล้วเราเป็นเด็กที่มีความสามารถนะ ถ้าทุกคนตั้งใจจะทำอะไรอ่ะ มันออกมาดีนะ ออกมาดีมากๆเลย บางกิจกรรมอะครูรู้สึกว่า ลูกเรายังทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ทำให้ครูรู้สึกภูมิใจแล้วก็มั่นใจในตัวพวกเธอจริงๆ ก็ครูคิดว่าตอนนี้เราพร้อมแล้วแหละที่จะออกจากรั้วพิบูลวิทยาลัยนะ แล้วก็ไปทำงานไปทำตามความฝันอะไรที่เราอยากจะทำ ครูก็ขออวยพรให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็ได้เรียนในมหาวิทยาลัยที่ตัวเองอยากเรียนค่ะ วันไหนแวะมาแถวนี้ก็มาหาครูบ้างนะคะ โชคดีนะคะทุกคน
ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจ เอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจ เอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ
ฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ